กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ กลับมาพ้อกับบ่าวโต้คือเก่ามื้อนี้บ่าวโต้กลับมาอยู่นาลุงพายพี่น้องมา ติดตั้งปั๊มอัน ซัมเมอร์ ให้ลุงพายเนาะเราทางสั่ง อันแล้วแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็เราไปซื้อปั๊มจรวดมาแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดตั้งเนาะพี่น้อง อันได้จรวดนี่ก็ต่อกับแบตเตอรี่ได้เป็นไดสิบสองโวลต์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบต ครบสุดแต่ราคาเท่าไรลุงจะไปซื้อ
สิบเอ็ดพันห้าร้อย
ราคารวมทั้งเบิดสิบเอ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะเป็นเงินบาท ก็ตอนนี้ก็มากับเบาลาวอะไรพี่น้องนี่เบาลาว
<laughs> สบายดีพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
มื้อนี้มา
สามมือเรียนติดพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้มาซอยลาวแล้วพี่น้อง
แม่น จะเตรียม
ทากาวก่อนบ่จังไงนั่นจังตัด
นี่เป็นผ้า
ตัวเออแมนเออ
เนาะ
พันเกลียวเนาะพี่น้อง
ตัวนั้นมันจะ แน่นใช่
ทากาวก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันแตกบ่
เอาสำได้
เดี๋ยวแล้วลองนำบาโต้เพิ่นเขียนก่อน
โอ้ นั่นก็เจ้าขอเวียด
เอามุมนี่อ้ายเอามุมนั่นก็ได้อ่าแตกเบิดบ่บ่
ขอในสุเวียดว่า มันอันนั้นก็ได้บดเงินน่ะมันให้อันหนึ่ง
อ่า มาสิตัด
บดยาวมันได้นะประมาณนี้
เอา ประมาณสั้นๆก็ได้แล้ว
เนาะ
อืม
ทำนี่
ย่านนี่แหละนี่
อยู่แล้วจะได้เอามาลอง
นี่ ก็คิดว่าอะไร นี่นี่เอาลงมานี่
นี่จะเป็นปั๊มเนาะพี่น้องกัน
ตกดินแล้วมันจะมีแสงมีสางมาแต่ใช้
ใส่ฝาพันเกลียวสิใส่ท่อคอต่อเนาะพี่น้อง
ถ้าก็งมเห็ดไปซื่อๆก็ ไปบริมีนะฮะ
ตัวนี้ต้องเอาให้แน่นๆน้ำมันจะหมด
ย่อกันแล้วก็น้ำโจกโจก
อืม
มันประชบจะซื่อ
เออ อืม
คือสิแน่แล้วมั้ง
แล้วแล้วบาด
เดี๋ยวรอเอาหน่อยก่อนเอาเปิดเปิดกาวใส่ก่อน
เราตัดบ่ เออกำลังตัด เดี๋ยวเราให้ทุกคนเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์เนาะ ก็เป็นแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สิบแปดโวลต์เนาะพี่น้อง แล้วก็มี เราซื้ออันนี้มานำหม้อยกไฟฟ้า สำหรับหม้อสากก็มีแนวสากแบตพร้อมในนี้เนาะ
อ๋อนี่เด้นี่
คัก
มันมีให้เบิ่งอยู่นี่
คู่มือบ่
คู่มือ
นี่คู่มือ
เด้
ปั๊มน้ำ
แต่ว่าเราอันเบิ่งเราก็เบิ่งในรูปแล้วเราอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น
เบิ่งเบิ่งแบบ
มันบ่เว้านำ
อันนั้นเนาะ
เห็นอยู่มั้ง ภาษาอังกฤษบ่เว้านำเนาะ
<laughs> แม่นบ่นำ
เบิ่งคำแนะนำ มันจะมีบอกนี่วิธีต่อเท่านั้นเขาอ่านบ่เป็นดอกเบิ่ง
เบิ่งไป
บวกลบเท่านั้นแหละ
เออมันก็อันนั้น โอ้หมอนะกันมา
ลงวีมา
ลองเบิ่งบาดเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ข้อต่อนะอันนี้จะเป็นข้อต่ออัน ท่อสิบแปด
โหลด
รถเป็นท่อสิบแปด
เช้าหารถ
เศร้าหาโหลดสิบแปด
อืมต่อ ต่อตรงแต่ต่อรถ
แปดเป็นท่อน้อย เนี่ย ข้อต่อ
ทากาวก่อนก็ได้
บ่มีปีกเป็ดเนาะ กาวมันอะไรนะ
เอาใส่ในมาแถวนี้เนี่ยแถวแจมันนะอ่ะ บ่ให้มัน
เด้ปีกไก่
บ่ให้มันผิวแล้วก็แล้วแหละ อ่ะได้แล้วแหละแถวนั้น
เรากาวแห่งเนาะนี่
เอาแล้วก็แจกลงไปแล้วก็ไปหมุนได้แล้วเราได้บติดเลยเลย
มันแบบมันมันก็ออกมันหลุมเนาะ
เออ
หักปั๊มปั๊มตัวนี้ผิวกับบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันอยู่ในนี่เบิดเด้มีแต่น้ำออกอย่างเดียวผิวก็ออกคือเก่า
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ถ้าเป็นปั๊มมันแบบ
มันมันมันบ่คือปั๊มตัวนั้นปั๊มลมตัวนั้นเนาะ
แม่น อันนั้นผิวแล้วบ่ออกแล้วมันน่ะ
อ้าวตัวนั้นมันมันใช้
แต่ท่อแตกท่อหยังแล้วบ่ออกเลย
เพราะว่ามันใช้มันใช้ลมดันขึ้น
ใช้แรงดัน
เออห้าม
ได้เนาะ
มันมีเฮ็ดว่าถอสปีดมันมัน
ผิวเลยค่ะ แม่น
เออ
ซองขู่ลงไป
แต่ตัวนี้ฮะบ่บ่บ่เป็นบ่เป็นหยังตัวนี้มันอยู่ในนี่อยู่แล้ว
โอเค แต่แค่
มีแต่พุ่งออกโลด
มี
เออพลิกพุ่งน้ำออกอย่างเดียวมีแต่มีแต่ท่อออกอย่างเดียวหมอนี่
หม้องนี้นะ
พอพงออกเลย
เออท่อเข้ามันอยู่ในนี่เบิดเลยได้ระบบอยู่ในนี่แหละ
แม่นแม่นมันจัดระบบให้เรียบร้อยแล้ว ถ้า
สบาย
ถ้าตัวนี้บ่พิวแล้วถือว่าอันนั้นใช้ได้
แม่น
มันมันผิวอยู่พี่คือมันน้ำออกบ่แห้งซื่อๆมันสิ
อืม
มาห้องในเฮือนว่าไปล่ะ พาย่อเฮือนจันแสน ก็มาก็มาแล้วว่ะ
เนาะได้แล้วแหละแห้งแล้วแหละ ทารถ
จับเด้อ เดี๋ยวลง
บานเอามือไป ไปลอกโอ้ย โอ้ขาดแล้ว
วันมันแห้งเนาะ
เออ
สาม เค บ่บ่แม่นเนาะ
บ่
ไม่คิดว่า สามเค
ท่อ พี วี ซี เดี๋ยวติดท่อ พี วี ซี ไอ้เกาอินเดียน่ะแห้งครับ แต่พูดลงเลยเออ มา
อืม มันก็อยู่คิงนิ่งแหละทางไงเด้
กาวอันนั้นปานนี้เนาะ
อืมกาวนี่ปานนี้
อ๋อ บ่ได้เลิกบ่ได้นะท่อน
จักท่อน บ่ลงใจใช้จักท่อน
เดี๋ยวมันมันท่อนท่อนท่อนเดียวถึงไหนอัน
ท่อนจักเม็ดสี่เม็ดบ่
น้ำ
แผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง ซื้อมาแต่ซิโน บ่ฮู้ว่าแพงซื่อๆนี่ราคาเท่าใดเนาะ
ไม่ได้หาร้อย ง่ายเขาก็ว่าได้ มันละมันหลุดได้ที่เน็ตได้ได้ไม่ได้ เขาจะให้แม่เนี่ยมันให้เลย
บ่ไปลูกบ่ไป คืนนี้ก็ยังได้ร้องใต้บ่ไฟ
โอเคเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาสลับนี่เนาะเพราะว่ามาจากห้านนี่เขาเฮ็ดมากับหัว อันปิดทั้งปิดทั้งเปิดกับกลับเบิดพี่น้องอันนี้เฮาสิย้ายมาอยู่ทางนี้เบิด
เฮ็ดขี้ลายแห้งเด้เนาะ
แม่น อันนี้ก็ปกติมันสิหันมาทางนี้
แม่นตัวเลขมันสิขึ้นมาเทิงอันนี้มันกลับกันมันลงมาข้างล่างเนาะเนี่ยเนาะ
แม่น แม่น ซ้ายต้องอยู่ลุ่มตัวนี้ก็ต้องอยู่ลุ่ม
โอ้ยโพดโพก็เจ้าเฮ็ดมาให้นี่
มาแต่เซโนเนาะบ่ฮู้ว่าห้านใดเนาะพี่น้องไปกับบ่จักคือเราลุงพายเราไปซื้อ
แก้ไขนี่เด้อเนาะแก้ไขนี่เด้อ เฮ็ดมาก็ได้
อะ เฮ็ดบ่ถูกเนาะพี่น้องครับตั้งใหม่
ฟ้าวแฮงบ่นี่
ก็ได้คือกันแต่ว่ามันหักบ่งาม
แม่น ได้แต่ว่ามันบ่ถูก
มันบ่งามแลมันเบิ่งมันบ่เป็นอันนั้นเนาะ
บ่งามแล้วตัวเลขก็กลับหลัง
แม่นตัวเลขมันบ่นั่น ตอนนี้ว่าโต้เพิ่นกำลัง สิอันเปลี่ยนขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยสิเปลี่ยนทางใหม่
แม่นเปลี่ยน อันนี้ละมัดเอาบ่
มันเอามา
มัด
มัดไว้
คำนอน
แล้วก็ อันนั้นมาแล้วก็เอาหันใช้ไปเลย
นี่ ทำมาอยู่ข้างนี้
แม่นแม่นแม่น
เอาตัวนี้ก่อน ถึงเราจะได้ให้ง่ายจะปิ่นแบบนี้ลง
แดดบ่จักมีมื้อนี้เนาะโอ้ยเนาะ
เยอะ
โอ้ยหัวมันนั่นแหละเนาะจะพอแต่หันยาก
อื้อ
กลวิท
หัวมันเปิ้นไปเลย ฮักไปเลย ต้องสลับตัวนี้เนาะพี่น้องเอาตัวนี้กลับลงมาเลยตัวนี้ก็ได้กลับเบิด เขาเฮ็ดมาปิ้นท้อง
ถึงแล้วเขาเห็ด
เอาเอา เอาขาซี่ขึ้นทั้งผ้า
เขาเฮ็ดปิ้นท้องแสดงว่า
เขาเห็ดถึงแล้ว เห็ดมันต้อง
รับน้ำหนักได้ดีได้คะแนนเนี่ย
เห็ดมันต้องได้ปีนท้องเลย ท้องมันจะเห็ดเป็นนะข้าแข้งข้าขา
โอ้โห
แล้วเขาเห็ดแต่ผู้ใหญ่มันนี่นี่ เราจะย่อเพื่อนใส่ไหนได้ มาเข้ามาน้ำพักแล้วบาด
เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้กะ
ส่ำนี้แหละ
พาได้ทดสอบ เบื้องต้นก่อนต่อจากแบตเตอรี่มา เข้าอันปั๊มน้ำเนาะกะ น้ำก็ไหลออกกะพอสมควรพี่น้องก็ถือว่าแห้งเติบเนาะ ความมันเป็นไฟสิบสองโวลต์มันสิให้แห้งสำไฟสองร้อยสามมันก็บ่แม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อมันหย่อนหย่อน มันเป็นน้ำไผ่บ่มาพอไฟยังบ่พอมันก็
เออไฟ
ไฟหากระสากเด้
เวียนด้วย เออ
ไฟยังบ่แห้งเนาะ
ไฟยังบ่แห้งมันก็สำนี้นะ
เนี่ยบัดบัดเต็มก็เต็ม
ก็คือข่อยเว้าให้ฟัง
เออแบบนี้
อันนี้บานมันเต็ม
ครับ
แม่น
คือข่อยเว้าให้ฟังมันบัดคอยบัดแห้งมันบัดไฟ
ถ้าน้ำเบิดมันสิมันสิหยุดไปเลยถ้าน้ำเบิดเออ
อืมน้ำบ่หมดน้ำบ่หมด
อันนี้ถือว่าไฟไฟมามันสิบาด คอยบาดแห้งมันสิกระตุกเป็นวูบวาบวูบวาบจังซี่ไฟ
แม่น เออเออ
เร็วไฟมันแดดมันคือ
ไฟ
แม่
ไฟมันไฟบ่พอเนาะ
ไฟยังบ่พอ
สาดต้องสาดให้มันนั่นเด้
แม่นแม่น
ได้ทางใด
ปิดไว้ก่อน
ไฟยังบ่พอมันเริ่มมันแดดแก่หรอก ธรรมดาสากไว้อยู่บัดมือบัดคืนนี่
แม่สิบ แต่มันคืออันนี้มันเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
เอิ้นเฮาก็สิบหก
สิบสี่จุดหกเอาสิบสามจุดหก
ตอนนี้ไฟสิบสามจุดหกเนาะเนาะ
ถ้าสิบ
ถ้าถ้าไฟเต็มนี่สิบสี่จุดสี่ก็คือเต็ม ตอนนี้ก็ ลงไปแล้ว จักเม็ดลงจักท่อนใส่ลงไป
ที่ผ่อนตอันนั้นดอก
สาม
สามท่อน
สามทอนกว่า
ท่อนละสี่เมตร
สี่สิบสองสี่
ประมาณสิบปลายเมตรเนาะ
แต่ว่า ทดลองสักก่อนอันนี้
ทดลองน้ำมังกร ท่อกับว่าท่านได้ลงเบิดนี่ยังลาย ตอนนี้ก็ทดสอบอันเครื่องแปลงไฟเนาะจาก สิบสองเป็นสองร้อยซาวก็ลองต่อกับ โหลดหลอดไฟเบิ่งเนาะนี่หลอดไฟกับหุ่งแหละแต่ว่ากลางกลางเว้นมันสิแนมบ่เห็นว่าหุ่งเนาะ เดี๋ยวให้บาลาปิดลองเบิ่งดูปิดสิได้สิเบิ่งทางนี้ นี่ก็คือปิดเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละก็สามารถใส่ไฟอันหลอดไฟได้สองร้อยซาวก็ได้เนาะ
บัดนี้ก็สิ สบายเติบแล้วบัดนี้
อืม
แบบสิได้เห็นความสว่าง
เมนอยู่หน้าก็มีแสงสว่างและบาดนี่ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ค่อยก็ติดตั้งอัน แผงโซลาร์เซลล์กับปั๊มน้ำแล้วล่ะเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองเปิด สวิตช์ลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำไหลออกสิแห้งหรือบ่
ลุ้นนำกันเนาะ
ลุ้นนำกันพี่น้องตอนนี้น้ำก็ขึ้นละ
อันเดอันเด
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีน้ำหนักแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มทวงแล้ว จัว แน
ออกแล่้ว น้ำก็แห้งพอสมควร เอาเสือกมัดไว้นะฮะก็ได้
เสื้อมัดไว้บ่เลยจ้ะฮะ
มันจะสูงโพดมันย้อนลงอีก
พอดี พอดีแล้วสำนะฮะ
ขึ้นเต็มเลยเออแต่แม่มันลงอีกเลยเนาะ
พอพอพอแล้ว
ก็แบบ เออ
ใส่ลักตั้งหาก
พี่น้อง
ปัญหามันหัวใจ
เนี่ยสมมุติก็ได้มันจะได้มัดลงมาก็ได้เออจะทางอย่างนี้นะ
สำน้ำอยู่ในเฮือน
เออ
โอ้
เฮานี่ฮะได้
แม่นแม่น
ย
จอกๆในเฮือนเฮา
เออพวกนี้ก็ได้
ของเราเฮงกว่าบ่จัก
เดี๋ยวว่าพายุเลย
<laughs>
มันมันเฮิม
คิดมันบ่ทัน
ของใหม่เนาะแต่ซี่แหละ น้ำก็ไหลแห้ง โอ้ถือว่าแห้งทำได้อยู่เฮือนเท่าไหร่ได้นี่
แม่นสำได้อยู่เฮือนเฮาแล้วนี่
แม่นแม่น
ต่อตรงเลย
ต่อตรงกับแผงเนาะพี่น้อง
แล้วต่อตรงกับแรง
หาละได้ลูก เออเออละ
โอ้คักแล้ววันนี้บ่โต้
ผู้ใดแบบว่าอยากได้เนาะ น้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลแล้วอยากได้ได้ก็ซื้อแต่แพงกับอันปั๊มน้ำก็ได้เนาะถือว่าบ่แพงแหละราคาก็สิถูกลงไปอีก
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าบ่ได้เอาแบตกับแนวสากก็ต่อกับแพงเลยเนาะพี่น้อง
อันบ่ได้เอาอันหมอพื้นหมอไฟในแปด
ผมมัก
เออ
พัน
กะว่ากะบ้าวนี่แหละต่อตรงโลก
น้ำก็ยัง
ต่อตรงแต่ว่าเพื่อนห้มอไฟเขาแปดพัน
โอ
เออ
ประมาณ แปดพัน บาทเนาะพี่น้อง น้ำก็ไหลแห้งพอสมควรแหละ
เอาออกก่อนจะโอ่งก็ได้เอาไปเป็นน้ำใส่ก็ได้ตัวนี้ให้มันเบิดแดงๆนะก่อน
พี่น้อง อันนี้แปดแปดสิบแปดเนาะ
แม่นต่อสิบแปด
เดี๋ยวจะโอ่งฮะโอ๊ะโอ๊ะมันก็ห้องแล้วก็ที่น้ำก็ที่
น้ำ น้ำก็ใส่เนาะพี่น้อง
เพราะว่า
น้ำ
แสงแดดมันมีเมฆหลายเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้น้ำใส่แล้วนี่
เอามาใส่
น้ำ
นี่ลุง
ข้างหน้า
ใส
พายเราก็สิ
ไว้นะ
บ่ได้ไปตักน้ำบ่ได้ให้เมียไปตักน้ำเลยพี่น้องเอาไว้บัดนี้
นี่ ดีใจบ่ลุงพายได้น้ำแล้ว
ดีใจดีใจแหละ เป็นอยู่หรอกเนาะ
แม่
กะละมังก็ใกล้สิเต็มแล้ว
เดี๋ยวนี้ว่าควร อืม แล้วน้ำมันก็คือ
ก็ถือคันถือว่าโอเคแล้วสำนี้คะแนนมันขึ้น
เพราะ ท่อใหญ่เด้ ควร
เออ
ต่อเนื่อง
ท่อใหญ่
คือตลอด
สำนี้น่ะ
พร้อมนั่นเบิดอยู่ดอก
โอเคเป็นตัวเนื่องทำนี่อ่า
มันหูใหญ่เด้
เออ
หูใหญ่แบบว่าทางในเฮือนนะ
ก็อิงตามแดดได้นี่
เออ
แม่นแม่น
ถ้าแดดแห้งแห้งสิแห้งกว่านี้
แดด แดดบด แดดบดวับมันก็สิโยบลง
เต็มพอดีแล้วโหนี่คิดว่าเนาะแดด
เออ แม่น
เออเขา
เออ
น่าจะออกเต็ม
อธิบายอย่างนั้น
เพราะว่าเขาต่อตรงกับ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 แผ่นเด้
คะแนนแดดมันแห้งฮู้มันเต็มแล้วแหละ
แม่นแม่น
มันบ่คือที่ว่าเขา
เพราะว่าแผ่นเดียวเนาะ
ใส่กับอ่า
ถ้าสองแผ่นก็สิแห้งกว่านี้
แม่น
แผ่นเดียวซำนี้ก็พอแล้วซื้อมาหลายก็
เปลืองเงิน
เกิน
เปลืองเงินบ่มีงบพร้อม
เกินความจำเป็นซะ
อ่า
ซื้อเอาพอดีเขาใส่พออยู่แบบพอเพียง
ถ้าว่าอยากได้อยากได้ลายอยู่นั่นแหละแต่ท่านไกสอนเพิ่นก็ไปแหละ เพิ่นบ่มาหาหนู
มันได้ใส่เลยนะบ่ได้เพราะว่าไปโดนไปทางดอก
เออ
ท่านไกสอนบ่หลายเนาะก็เอาซำนี้เลย
ร้านมาไข่มาเข้ามาหน้ามาขึ้นอยู่หรอ
เออท่านไกสอนบ่มากันในหลวงมาใครอยู่
แม่นอยู่หั้นแหละ
<laughs>
เว้าถูกอีก
ก็มาติดตั้งกับน้าบ่าวเนาะพี่น้องน้าบ่าวมาซอยติดตั้งมื้อนี้
ขันมาแต่ ยู เอส แห่งคักและหัวกุดขูดนะแห่งกระซักแห่งก็อยากให้มา
ใช่ผมพูดแล้วผม
โอ้ใสขนาดเนาะ
บาท
เอาไปเลย
ถ้าจะแน่
ไปแลกกับยากโมหัวก็ถูกนะ
ว้าวไป ใช้เงินนี่ใครก็ใช้ลูกใช้หลานได้
บ้านเฮาฮะ เราจะไปประมาทเขาเนี่ยเขาจะให้เจ้า
<laughs>
เอา
ให้เจ้าอย่างนี้จะไปบ่ยอม
หาลังเทื่อนั่นใครกว่า
ไปว่าแล้วนั่น
กำกับเข้าไปนี่โอ้ยเต็มกำมือนี่ข้าวเดียวโอ้ยหานี่ยาก
โอเคเนาะท่านผู้ชมถือว่าน้ำกะ
มันติดตามเรื่องประมาทแล้วเขาว่าได้จะว่าอย่างไร
ไหลแห้งขนาด แล้วก็ไฟก็สามารถ ได้ได้เนาะหลอดไฟละซื้อมาสองหลอดก็ไต่ก็ถือว่าได้สูงแห้งขนาดเลยก็
วานนี่นะ
ดอกว่านนี่โลด
ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
บาทตก
โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ข่อยก็ติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ให้ลุงพายแล้วแหล้วเนาะนี่ก็ อันนี้ก็ลงมาต่ำจักหน่อยเพราะสายไฟมันบ่ถึงพี่น้อง สายไฟสั่น แล้วก็ลองเปิดหลอดไฟก็ติดแล้วเนาะ หลอดไฟก็ ใส่ไฟสองร้อยซาวเนาะพี่น้อง
มาถอดออกมา
นี่เนาะก็ ถ้าเกิดว่าสิใส่ปั๊มน้ำหรือมีหยังก็ ปิดตัวนี้ลงก่อนก็ได้หรือสิบ่ปิดก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาสิสากแบตโซลาร์เซลล์นี่เฮาต้องไปปิดปั๊มน้ำก่อนอยู่ทั้งพุ่นแหละสวิตช์ปั๊มน้ำ ปิดเท่านั้นแล้วมันถึงจะสากเข้าแบตได้เนาะพี่น้องนี่ แต่ถ้าถ้าเฮาที่เปิดปั๊มน้ำนี่เฮาเปิดได้เลย ถ้าถ้าสิให้มันสากต้องปิดปิดปั๊มน้ำก่อนมันจังไฟจังมาพี่ เอาละเนาะท่านผู้ชมก็สำหรับการติดตั้ง โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำ submerse ให้ลุงพายก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะก็น้ำก็ไหลแห้งนั่นแหละ อ่าไฟไฟก็ใส่ได้สว่างดีเนาะสองหลอดที่เราซื้อมาก็ใส่ได้เบิดเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะบอโต้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะบอโต้ก็สิได้เมื่อเฮือนแล้วเด้อพี่น้องก็ไปเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อแล้วเจอกันเนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้อง